وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์มาพบกันในช่วงที่สองนะครับช่วงเปิดสายของเรานะครับอัลฮัมดุลิลลาฮ์ญะซากุลลอฮ์คอยรอนนะพี่น้องที่ยังเรียกว่าแยกย้ายกันไปแล้วก็กลับกันมานะครับเริ่มเรียนกันต่อนะครับ ในช่วงที่สองนี้นะครับเปิดสายนะศูนย์ แปด เก้า หก ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สาม แปดสายแรกของเรามาแล้วนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์พร้อมหรือยังครับ
พร้อมค่ะอาจารย์ละหมาดเพิ่งเสร็จค่ะ
ฮัจญะฟาติมะห์ นะครับส่งเลยครับซูเราะห์อัลอะลักพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى
อรอไอ อรออย่าไปอรอเอยอรอไอเปิดสระฟะทะดี
أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى
ألم يعلم อักษรอินยาอินยาขออีกทีนึงครับ
ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب.
صدق الله
صدق الله العظيم.
มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์นะการอ่านได้มาชาอัลลอฮ์มากๆเลยนะครับฮะญาฟาติมอครับมาชาอัลลอฮ์ขอมอบซูเราะห์อัลอาลักนี้ให้กับฮะญาฟาติมอจากจังหวัดสงขลาครับ
الحمد لله. ขอรับค่ะอาจารย์
อัลฮัมดุลิลลาห์เป็นความภาคภูมิใจนะครับกับซูเราะห์อัลอาลักอย่างยาวนานเลยทีเดียวนะครับใช้ระยะเวลาการตะลุยแดนตัจวีดของเรานะเป็นระยะเวลาเกือบสองเดือนนะในซูเราะห์นี้นะครับขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรด
คุ้มค่ะอาจารย์
คุ้มมากเลยไหมฮะ
คุ้มมากเลยค่ะ
อัลฮัมดุลิลละห์ได้เจาะประเด็นกันในทุกๆอายะห์เลยนะฮะมาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดปรานมากๆเลยนะครับฮัจญะฟาติมอครับ <coughs> ยะซากิลลาฮุคอยรอนครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ครับผมสายต่อไปมาเลยครับวันนี้ใครสามารถที่จะโทรติดได้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเราจะได้ส่งสุเราะห์นี้กันอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลาม
มาชาอัลลอฮ์เลขที่เท่าไหร่ครับ
หกสิบค่ะ
เลขที่หกสิบนะครับมาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ เลขที่หกสิบนี่ก็รักษาเลขไว้ได้อย่างดีมากๆเลยนะครับคุณลาติฟะครับ คุณลาติฟะตอนนี้ถึงสุเราะห์อะไรครับอ่าสุเราะห์อัลอาลักโอ้โหได้ได้ตามตามเพื่อนทันแล้วนะ
ค่ะ
ส่งเลยครับส่งเลยฮะวันนี้
ค่ะ
เชิญครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن
อ่านไปเลยครับ
كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب.
มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์คุณละติฟาครับนะอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับนะอ่านได้อย่างมาชาอัลลอฮ์มากๆนะครับคือไม่ไม่ไม่ได้มีตัวไหนที่แบบผิดจังๆนะมาชาอัลลอฮ์เรียกได้ว่ารักษามาตรฐานได้ดีมากๆเลยนะแต่ละท่านแต่ละคนนะตอนนี้มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ขอมอบซูเราะห์อัลอาลักนี้ให้กับคุณละติฟาจากจังหวัดยะลาครับผม
ขอรับหมอค่ะ
ครับผมนะคุ้มค่ามากๆเลยนะครับกับการรอคอยในซูเราะห์นี้นะครับเกือบสองเดือนนะครับในการตะลุยแดนตัจวีดกันในซูเราะห์นี้นะครับขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดปรานมากๆขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเพิ่มพูนสิ่งดีๆให้นะครับญะซากิลลาฮ์คอยรอนครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮ์ครับไปสายต่อไปกันเลยครับอัลฮัมดุลิลลาห์อย่างรัวๆอย่างรัวๆครับพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับมาชาอัลลอฮ์ญะซากุมุลลอฮ์คอยรอนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลาม
อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับผมเลขที่เท่าไหร่ครับ
เลขที่หกสิบหกค่ะ
หกสิบหกนะครับมาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ นะครับเลขที่หกสิบหกของเรานะครับมาชาอัลลอฮ์ คุณเอ่อฮัสซานะเอ้ยไม่ใช่คุณมิรอนะครับ คุณมิรอใช่ไหมครับ
จ้าจ้า
เป็นอีกหนึ่งท่านที่อ่านในรูปแบบของมุจาวัตกอรีนะครับจากจังหวัดนราธิวาสนะครับ นะเอ่อกุรอยช ลีอีลาฟิกุรอยชส่งยังครับ
ค่ะ
เอาแล้วเชิญเลยจ้ะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا بقريش.
เสียงดังๆนะเสียงดังๆครับ
لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
อ่ามาชาอัลลอฮ์
صدق الله العظيم.
وآمنهم من خوف وآمنهم من خوف อย่าเป็นมินนะมินนะคอฟนะมินคอฟนะครับต้องชัดนูนเลยนะพอเราเดินตัวช้าปุ๊บเนี่ยต้องให้กระชับกันแล้วกันและการแตะตัวอักษร
وآمنهم كان
จ้า
وآمنهم من
อ่า
خوف.
มินคอฟนะอย่าเข้านะเข้าคอฟเพราะอักษรคอเป็นอักษรอิสติอละเนี่ยประมาณนั้นครับผม
من خوف. ยังไม่ดีเลยอาจารย์
จ้า
จ้า
จ้าขอมอบซูเราะห์กุรอยชนี้ให้กับคุณมิรอนะครับจากจังหวัดนราธิวาสนะครับอัลฮัมดุลิลลาฮ์ยะซากิลลาฮ์คอรอนขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดปรานมากๆครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
รู้เลยว่าพี่น้องจับโทรศัพท์กดกันมานะครับเพราะว่ายอดวิวเนี่ยลดลงฮะ <laughs> เพราะว่าต้องใช้โทรศัพท์โทรหานะฮะมาชาอัลลอฮ์คอมเมนต์ล่าสุดคุณบุญหลานบอกว่าโทรแล้วอยากให้ติดค่ะอามีนอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
คนติดก็ติดตลอดเลยเหมือนกันนะครับอันนี้คือคุณอุมุกะลซูมใช่ไหมฮะ
ใช่จ้ะ
อ่ามาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ <coughs> คุณอุมุกะลซูมรู้สึกว่าจะเปลี่ยนเบอร์ใหม่นะ
ค่ะอะไรนะ
เปลี่ยนเบอร์ใหม่หรือเปล่า
อ่าไม่แบบนั้นแหละ
อ่าจริงๆแล้วก็คือลงท้ายด้วยหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสามเนี่ยนะครับอ่าคุณอุมมุกันซุมซูเราะห์อัลอาลักพร้อมแล้วส่งได้เลยจ้า
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ยังมีหวัดอยู่ด้วยจ้ะ
จ้าจ้าไม่เป็นไรอ่านไปเรื่อยๆสบายสบาย
اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق
الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى.
วัลลานะอย่าวัลอย่าวัลลานะอันนี้ลาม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 บางนะครับ
อะไรเนี่ย
จ้าอะรอไอตะอินกัซบะวะตะวัลลาอย่าไปวัลอย่าไปวัลลา
أرأيت إن كذب وتولى.
พยายามอย่าให้อย่าให้อย่าอย่าไปห่อนะอย่าไปห่อนะลามตัวนี้นะ วัลลาอย่าวัลวัลลาวัล
أرأيت إن كذب كذب وتولى.
อ่า
ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب.
อ่ามาชาอัลลอฮ์
صدق الله العظيم.
มาชาอัลลอฮ์ศอดะกัลลอฮุลอาซีมแท้จริงพระธรรมของอัลลอฮ์นั้นแต่สมจริงเสมอนะครับขอมอบซูเราะห์อะลักนี้ให้กับคุณอุมมุกะลซูมครับผม
จะโหรักจ้ะ
มาชาอัลลอฮ์ตะลุยกันมาอย่างเต็มแม็กเลยทีเดียวนะเกือบสองเดือนนะซูเราะห์นี้นะครับคุ้มค่าไหมฮะ
คุณค่าค่ะคุณค่าเยอะเลย
อัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮ์ยะซากิลลาห์ครับ
พร้อมกับตัจวิดพร้อมคุณค่าเยอะเลย
อัลฮัมดุลิลลาห์ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดปรานมากๆนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงหายป่วยไวๆนะครับยะซากิลลาห์คอยรอนครับอัสสลามุอะลัยกุม
จ้า วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อ้าวกาบุหลันบอกว่าเอาคนอุมมะกันโซมโทรติดแล้วเดี๋ยวฉันต้องโทรติดแน่เลยนะครับ ไปลุ้นกันครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุม วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะอาจารย์อัลฮัมดุลิลลาห์ลูกบ่าวโทรให้ค่ะอาจารย์
มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ มาชาอัลลอฮ์ มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิล
โทรติดเลยค่ะ
อัลฮัมดุลิล
อัลลอฮ์นี่ลูกบ่าวโทรให้ค่ะอาจารย์โทรตั้งนานไม่ติด
อัลลอฮฺอักบัร อัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮ์เลขที่เท่าไหร่นะ
หกสิบห้าค่ะอาจารย์
หกสิบห้าอัลลอฮฺอักบัรโทรติดแล้ว
อีกแล้วค่ะ อัลฮัมดุลิลลาห์
อัลลอฮฺอักบัรนะครับคุณคอดียะจากจังหวัดสงขลานะครับ นะ
ค่ะ
ครั้งที่แล้วนี่สุเราะห์อัตตะกาซุรส่งมาใช่ไหมครับ นะเพราะฉะนั้นครั้งนี้นะครับ
อันกอริอาค่ะ
อัลกอริอะห์พร้อมแล้วเชิญเลยครับ
อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อันกอริอะห์ มันกอริอะห์
อักษรอาอินอักษรอาอินมีการเอื้อคออัลกอริอะห์
วะมา
คูสักนิดหนึ่งคูมันสักนิดหนึ่ง
อันกอริอะห์
เอวะ
มันกอริอะห์ วะมาอัดรอกะมันกอริอะห์ เยามะยะกูนุนนาสุกันฟะรอชินมับซู
กัลฟารอรออลิฟรอกัลฟารอ
เยามะ เยามะยะกูนุนนาสุกันฟะรอชินมับซูส วะตะกูนุนญิบาลุกันอินินมันฟ
อักษรูลามทุกตัวเลยนะลามสุกูลพยายามกระดกลิ้นขึ้นขึ้นให้ได้นะอย่าให้เสียงไปขึ้นที่จมูกนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นนูนต่อไปเลยครับฟะอัมมามันซะกุลัต
ฟะอัมมามันซะกุลัตมาวาซีนุ ฟะฮุวะฟีอีชะติรอดียะห์ วะอัมมามันคัฟฟัตมาวาซีนุ فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار هامية
นารุนฮาฮาเล็กฮาเล็กเสียงแห้ง
نار حامية
มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์
صدق الله العظيم.
อ่าคุณคอดียอนี่มาชาอัลลอฮ์นะครับเรียนรู้กับเราได้เลยเพราะว่าเขาเรียกว่าผิดตัวไหนพอบอกให้แก้ไขก็อ่านได้มาชาอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ยากอะไรสำหรับเราเลยนะเนี่ยอยู่ที่ว่าเรา
อัลฮัมดุลิล ลาห์ ค่ะ
อยู่ที่การฝึกฝนแล้วก็อย่างต่อเนื่องเพื่อที่ให้คำผิดของเรานั้นเป็นอัตโนมัติของเราในความถูกต้อง
ค่ะ
นะครับขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดปรานมากๆเลยนะครับขอมอบซูเราะห์อัลกอริอะห์นี้ให้กับนะครับคุณคอดียอห์จากจังหวัดสงขลาครับ
ขอรับค่ะอาจารย์อัลฮัมดุลิลลาห์มากๆค่ะอาจารย์
มาชาอัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์คุ้มค่าครับคุ้มค่าครับผมอัลฮัมดุลิลละห์มาชาอัลลอฮ์ยะซากิลลาฮ์คอยรอนครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
อ่า วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะอาจารย์
มาชาอัลลอฮ์อ่ะสายต่อไปยังมีเวลาสิบนาทีสุดท้ายอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะ
อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรมาชาอัลลอฮ์
บะเราะ ยาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์
กะบุญหลันติดแล้วโทรติดแล้วนะครับ
จ้าติดแล้วจ้าอัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะ
มาชาอัลลอฮ์ซูเราะห์อัลอาลักพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลัก خلق الإنسان من علق اقرأ باسم اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى
ได้
إن
<laughs>
إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب صدق الله العظيم.
มาชาอัลลอฮ์
الحمد لله.
อัลลอฮุอักบัรมาชาอัลลอฮ์สมดังความตั้งใจนะครับอัลฮัมดุลิลลาฮิมาชาอัลลอฮ์นะจากวันนั้นสู่วันนี้การอ่านของเราในการประเมินตัวเองเป็นยังไงบ้างครับผม
คิดว่าดีกว่าเดิมขึ้นเยอะค่ะอาจารย์
อัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับก็บวกไปกับเรื่องของการอะไรนะการฝึกฝนทบทวนอยู่เป็นประจำอินชาอัลลอฮ์เราจะยังคงก็ได้ว่ารักษามาตรฐานของเราอย่างต่อเนื่องนะครับนะมาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์นะครับมาสามมาชาอัลลอฮ์ไปเลยนะอัลฮัมดุลิลลาห์ขอมอบซูเราะห์อัลอาลักนี้ให้กับกะบุลันครับผม
ค่ะขอรับมอบซึ้งนี้ไว้
นะ โอ้อัลฮัมดุลิลลาห์
ไว้ไว้ทบทวนไว้นะปฏิบัติในเวลาละหมาดค่ะอินชาอัล
จ้า เรียกได้ว่าซูเราะห์นี้เนี่ยเรานุ่มกันมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามันยาวนะ
ลอฮ์ ใช่ค่ะ
มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดปรานมากๆเลยครับญะซากิลลาฮ์คอยรอนครับอัสสลามุอะลัยกุม
ค่ะวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
มาชาอัลลอฮ์อ่ะสายสุดท้ายครับอัลลอฮุอักบัรอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
มาชาอัลลอฮ์คุณชะรีฟะห์ติดแล้วติดแล้วนะครับตัวติดแล้วพร้อมแล้วเชิญเลยครับเราเลขที่เท่าไหร่นะครับ
สามเจ็ดอาจารย์
สามสิบเจ็ดพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم, ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنصفعا
นัสฟะอัมตัวซีนลานัส
نصفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب.
صدق الله
صدق الله العظيم.
มาชาอัลลอฮ์คุ้มค่ามากๆเลยไหมครับคุณชริฟาครับโอ้โห เจาะ
Alhamdulillah, ya, ya, ya.
เจาะประเด็นกันมา
Alhamdulillah, ya.
วันละอายะนะอัลลอฮฺอักบัร
Alhamdulillah,
จบ
สุดๆเลยค่ะอาจารย์
จบจนได้นะมาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ขอ
สุดๆเลย
มอบซูเราะห์นี้ให้กับคุณชริฟาจากนครศรีธรรมราชครับ
Ya, ya, ya. Alhamdulillah. ค่ะชาริฟาขอรับสุเราะห์อัลอาลานี่จ้าจ้า
อัลอาลักอัลอาลัก
อัลอาลัก
อ่าอัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดปรานมากๆนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงยะซากิลลาฮุคอยรอนครับนะ
Ya, ya, ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya.
อัสสลามุอะลัยกุมครับ
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
มาชาอัลลอฮ์พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับปิดฉากซูเราะห์อัลอาลักของเรานะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่ายะซากุมุลลอฮุคอยรอนพี่น้องพิมพ์คำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ครับพี่น้องพิมพ์คำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ครับเรียกได้ว่าเจาะประเด็นกันมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวในซูเราะห์อัลอาลักนี้จบปิดฉากลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะให้เวลาให้พี่น้องทุกๆท่านนะครับในวันต่อๆไปในการที่จะส่งมอบนะซูเราะห์นี้กันอย่างต่อเนื่องนะครับอาจจะยังไม่ได้ขึ้นซูเราะห์ใหม่นะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องนั้นได้ตามกันทันนะครับพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าญะซากุมุลลอฮุคอยรอนนะครับพี่น้องครับถ้าหากว่ารายการของเรามีประโยชน์นะครับทางสถานีของเราสร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องทุกๆท่านก็อย่าลืมในการที่จะสนับสนุนกันนะครับผ่านหมายเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับไม่ว่าจะรายการใดนะครับก็สามารถที่จะร่วมกันได้ในการสนับสนุนนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะนะทีมงานทุกๆท่านนะครับท่าน ผู้กองฟารุกนะครับท่านอาจารย์อัชอารีเรืองปาดนะครับตลอดจน บรรดาคณาจารย์วิทยากรทุกๆท่านนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยทีมงานนะครับอันเข้มแข็งของผมนะครับทีมงานห้องส่งนะที่ประสานลิงก์นี้ให้เกิดการเรียนรู้กันในทุกๆเช้านะครับเนียดเรียนตลอดชีวิตถึงแม้จะผิดอัลลอฮ์ก็ให้อภัยความพยายามอยู่ที่เราผู้ที่ให้ความสำเร็จนั่นคือพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนี่คือทั้งหมดของรายการตะลุยแดนตัจวีดพบกันใหม่ในวันต่อไปอินชาอัลลอฮ์นะฮะสำหรับวันนี้ผมและทีมงานจากลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ ลิ้นพัน
وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا.